นี่เป็นครั้งแรกของวันแห่งความตาย <laughs> เทศกาล <laughs> ซึ่งตามประเพณีแล้วเนี่ย ผ่านมาตั้งหลายชั่วอายุคน และที่คุณได้เห็น เราก็ได้ เอ่อ สร้างเป็นรูปเคารพสำหรับความตายระหว่างช่วงเวลานี้นะ แล้วก็ในระหว่างวันเนี่ย ความตายก็จะกลับมามีชีวิตอยู่บนโลกถึงพบกับคนที่มีชีวิตอยู่ โอ้ พบกับความตาย แต่ว่าทุกคนดูเหมือนยังมีชีวิตอยู่นะ ชีวิตและความตายมันเหมือนเหรียญนะ ซึ่งสามารถพลิกไปพลิกมาได้ตลอดเวลาเลย อืม ก็คือเราก็ควรไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตนะครับ